เจดีย์แห่งนี้ มีเรื่องราว ความรัก ของสองหนุ่มสาว นางเอกนี้ชื่อว่า ฟ้าหยาด หรือหยาดฟ้า เป็นพระราชธิดาองค์เดียวของ เจ้าเมือง ฟ้าแดด พระราชธิดาองค์นี้มีความสวยสดงดงามมาก ต่อมา ก็ได้ลักลอบ เป็น ภรรยาสามีกับ เจ้าเมืองเชียงโสม พระนามว่า พระเจ้าจันทราชนะ เมืองเชียงโสมนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่ง เมืองฟ้าแดด ก็เป็นอีกเมืองหนึ่ง เมืองสงยางก็เป็นอีกเมืองหนึ่ง สงยางนี้ เป็น ญาติพี่น้องกับพระเจ้าฟ้าแดด ราชธิดา ฟ้าหยาดนี้ พระเจ้า ฟ้าแดดนี้มีความรักมาก สร้างปราสาทให้อยู่กลางบึงใหญ่ โดยเป็นปราสาท เสาเดียว แล้วก็ ให้พระนางไปอยู่บนยอดบนปราสาทเนาะ เสาเดียวก็คงหน้าคงลักษณะคล้ายๆศาลพระภูมิ แต่ว่าจะสร้างใหญ่โตมโหฬารแหละ แล้วก็เอาองครักษ์ข้าราชบริพารเนี่ย มาอารักขาดูแลไว้ตลอด ไม่ให้ใครคนใดที่เป็นคนแปลกหน้าเข้ามากล้ำกลาย ต่อมา ด้วยความเป็นคู่ กันระหว่างพระเจ้าจันทราชกับพระนางฟ้าหยาด วันหนึ่งพญาจันทราชเนี่ย ได้พลัดหลงกับข้าราชบริพาร วันที่ท่านออกมาล่าสัตว์ แล้วก็ พระอินทร์ได้แปลงเป็นกวางทอง ท่านก็ไล่ตามกวางทองมา จนกระทั่งเข้าเขต เมืองฟ้าแดด ตอนนั้นพระนางฟ้าแดดกับ พระราชมารดา คือพระนางเขียวค่อม พร้อมด้วยข้าราชบริพารสนมทั้งหลายออกมา เล่นน้ำกันในบึงใหญ่ สองคนนี้ก็เจอกัน ด้วยความเป็น คู่รักกันในอดีตชาติก็เกิด ตกหลุมรักกันและกันอย่างรวดเร็ว และต่อมาทั้งคู่ก็ได้แอบ ลักลอบได้เสียกัน นี่แหละ